สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิงแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วง บ่ายค่ะของมื้อวันที่ สามสิบ นะคะ เดือนกันยายนค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางข้ามโขงแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามพี่น้องค่ะเอาแนวทางของปู่ค่ะ มื้อวานนี้นะคะเลขตารางของปู่กับเขาดีดีพี่น้องตารางเขาสองเจ็ดนะคะจับคู่เก่าตัวตาเลนสองเจ็ดนะคะพี่น้องคะอีกสุดหนึ่งพี่น้องตารางเขาเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อตารางเขาเจ็ดสี่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าจับคู่บ่เขา เขาตารางพี่น้องเลขตารางของปู่นี่เขาดีบ่ว่าสิเป็นอ่าข้ามโขงหรือว่ารัฐบาลไทยพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแอดได้ติดตามมาฝากมาตอนพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนแล้วนะคะสำหรับแนวทางของปู่คำแปดสี่สามข้ามโขงแนวทาง ในช่วงบ่ายนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะปู่
โอ้ยแต่ที่ใดเนาะจับบ่เข้าตรงเป้าว่าหั่นนะ
ค่ะแต่ว่าตารางนี่ก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะปู่
เออมันก็บ่ผิดหวังเลย สองเจ็ดศูนย์เนี่ยบ้า ก็ย้อนว่าฝันเกี่ยวกับปู่ล่ะพอที่ บ่เคยฝันเห็นเราจะเปลี่ยนนะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นเจ็บก็แม่นอยู่เจ็บก็แต่ว่ามันว่าเอาตายมาใส่ดีๆเนาะแม่นบ่
เอาตาเอาศูนย์มาใส่
เออเอาตายมาใส่ที่มันเลยตกตกไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ อืมเอาเอาเอาไทยเอาลาวก่อนเนี่ยเอาไทยเอาไทยเปลี่ยนบ้างก่อน
เอาเพื่อนบ้านก้อนก็ได้ครับบัว
เออเอาเอาเอา
ค่ะ
ไอ้ตาราง
ตารางเพื่อนบ้านนะคะ
สองสี่หก
สองสี่หกค่ะ
สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ดค่ะ
อืม จับคู่กันนะ
ค่ะ
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดค่ะ
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ดค่ะ
เจ็ดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ดค่ะ
สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหกค่ะ
แปดแปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหกค่ะ
นี่มันก็นะ เอาเจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
ห้า
เจ็ดห้าค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
มีเท่านั้นละ ส่วนส่วนไอ้เจ็ดสองกับเจ็ดห้าเจ็ดแปดนี่ มันสีส่วนมากมันสีแห้งข้างล่างนะ
ค่ะ
อ่า มันสีไอ้เจ็ดบนเจ็ดล่างก็บอกว่าถึงหรอก
ค่ะบัว
แต่ว่า เจ็ดนี่มันก็ดีมันเป็นหลักสิบล่างแต่ว่าหกเป็นหลักสิบบนไปทางน้องนั่นนะ
ค่ะ
อ่า เลยเอาเด่นไว้ที่เจ็ดหกแปดกับ อ่าสองหกเจ็ด
เจ็ดหกแปดกับสอง
หกเจ็ด
สองหกเจ็ดค่ะ
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ดค่ะ
สองเจ็ดหกแปดเจ็ดหกร้องไว้
ค่ะ
ต้นล่างนั่นเอาวันที่เจ็ดสองเด้อ อ่าเจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
อ่าเจ็ดสองมาแห้งกว่าเจ็ดห้าเจ็ดแปด
ค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดแปดร้องไว้ซะไอ้เด่นที่เจ็ดสอง
ค่ะ
เอาเมื่ออื่นจังเอาไอ้ไอ้น้องอื่นเนาะ
โอ้มื้ออื่นมันบ่ทันดีค่ะปู่เฮาว่าปู่สิท่าความฝันหรือว่าจั่งใดคะมื้ออื่น
เออใจหนึ่งก็จะ
หรือว่าหรือ
แต่ว่าฝันมันก็ฝันได้ขึ้นแล้วคนฝันก็ได้ฝันว่าได้ไปไอ้ไอ้ไปเองนั่งนั่งติดเป็ดด้วยนี่ไปเอาคือฝันไปยังสันด้วยกัน
ค่ะ
นั่งติดเป็ดได้มีแต่เก็บปลาตัวใหญ่ไหม
อืมฝันดีตัวนั้นค่ะปู่
เออมันที่ออกเลขเล้านะเพราะว่าเพราะว่าในตารางเลขไอ้อ่าไทยมันบ่มีแปดมันมันมีในตารางตะเลขเลขเพื่อนบ้านไหม
ค่ะ ค่ะ
เออตกขึ้นมาไหลมีแต่ปลาตัวใหญ่วันนี้ไหม
อืมค่ะปู่
เออเอาเป็นพระหรือฝันไปอย่างนั้นเลย
ค่ะ
โยมนี่เหรอวะเออเป็นโยม
ค่ะ
ขึ้นมามีแต่ตัวใหญ่ปลาไหม
อืมค่ะปู่
นี่วันนี้ปลาตัวกัน
ฝันดีเนาะค่ะปู่นี่
เออ
ค่ะ
จับปลาจับปลาอย่างนั้นเพราะว่ามันหลายอย่างหลายปลาอย่างว่านะ
ค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆบัดนี้ค่ะ
เออเนี่ยตัวใหญ่ไหม
ค่ะปู่
วิ่งหกวิ่งหกกับแปดเด้อ
วิ่งหกกับแปดค่ะปู่
อ่าวิ่งหกกับแปดเลย
ค่ะ
ตัวเสือมาเหมือนกันเลยแต่เบื้องเบียง
ค่ะปู่
เออเอาเอาไว้พร้อมลูกเบียงละเด็กไทยก็ได้
ถ้าเอาไว้พร้อมแต่ว่าคนละคลิปกับอันนี้เด้อค่ะปู่ให้ว่างอันนี้ก่อนจังค่อยสิเอา
โอ้โหผู้ไทยเด้
กับโค้งสุดท้ายแล้วค่ะปู่ว่างสายลาวก่อนเดี๋ยวเขาหน่อยสิโทรกลับทันทีแล้วค่ะปู่
เออเออเอาเอา
เขาหน่อยสิเอาอันคนละคลิป
เออเออภายในมื้อนี้นะเนาะ
มื้อนี้ล่ะก็ว่างนี่ล่ะก็สิโทรเลยค่ะปู่ค่ะ
โอ้เออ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 
จ้า ได้ค่ะปู่ค่ะ
อ่าละคร
ค่ะ
นี่จะนั่นละ
ค่ะ
เออหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่หลงผัวเมียลืมพ่อแม่หลงแต่ที่หลงแล้วแย่คือหลงตัวเองอ่าเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
สุขใจอยู่เย็นเป็นสุขเจริญเจริญ
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามแนวทางอ่าข้ามโขงมืออื่นเด้อค่ะ พี่น้องเด้อเอาเลขตารางของปูค่ะสองสี่หกสามแปดเจ็ดตารางของปูนี่เขาดีดีพี่น้องเอาวิ่งหกกับแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อวิ่งหกกับแปดนะคะจับคู่ค่ะเจ็ดหกแปด สองหกเจ็ด แปดหกเจ็ด สอง เจ็ดหก แปดเจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปดมื้อนี้ปู่เราเน้นเจ็ดหกแปด สองหกเจ็ด แปดหกเจ็ด กับเจ็ดสองค่ะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะแนวทางของปู่เมื่อวานนี้นะคะพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะเลขตารางของปู่เนี่ยเขาดีดีพี่น้องตารางของปู่อ่าชุดนี้เขาสองเจ็ดนะคะแล้วก็จับคู่สองเจ็ดตัดเลนนะคะพี่น้องคะ แล้วอีกชุดหนึ่งค่ะของปู่ตารางกับเขาเจ็ดสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเจ็ดสี่แต่ว่าชุดนี้จับคู่บ่เขาแต่ว่าตารางนี่เข้าค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอ เอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางของ อ่าปู่คำแปดสี่สามแนวทางข้ามโขง มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางอาจาก ปู่คำแปดสี่สามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องแนวทางอ่าข้ามโขงของปู่คำแปดสี่สามทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กันในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ